หลายคนที่รู้จักกับแพลตฟอร์ม Roblox มาอย่างยาวนานเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้สำหรับที่จะเห็น map แบบหนึ่งเนี่ย ได้ทำการก๊อปไอเดียหรือก๊อปแนวทางเกมหรือก๊อปมาทั้งรุ่นเลย จากเกมหลาย ๆ เกมในแพลตฟอร์มอื่น ๆ นะครับ มันคือเป็นเรื่องที่ปกติจนจะแก้กันไม่ได้แล้วนะ เออ เพราะมันไม่สามารถแก้ได้จริงๆ ถึงทาง Roblox จะออกมาโจมตี แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางเจ้าของ map ก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ตัวละครหรืออะไรก็ตามก็ว่าไป ก็ไม่สามารถแบนแบบนั้นทิ้งได้ และประเด็นก็คือ map นั้นนี่ก็สนุกซะด้วยสิ ผมไม่ได้พูดถึง map ในแบบหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าโดยรวมซะส่วนใหญ่นะ คือ map ที่ก๊อปมาเนื้อหามาเนี่ยก็จะดังมากๆเลยนะ อ่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเกมใน Roblox ที่ถูกทางแพลตฟอร์มอื่นก๊อปไปอย่างหน้าด้านๆ แม้กระทั่งชื่อเกมนั้นก็คือ Dead Rails เกม Dead Rails ใน Roblox เนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งเกมเลยที่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้และผู้เล่นนะครับ มีผู้เล่นพร้อมกันไม่ต่ำกว่าแสนคนต่อวัน แถมยังเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับทาง Roblox อีกด้วยต่างหาก ไม่แปลกเลยครับที่เกมอย่าง Dead Rails เนี่ยจะถูกคนคนหนึ่งหรือบริษัทหนึ่งกลุ่มคนคนหนึ่งที่ทำการก๊อปแม้กระทั่งชื่อเกมรวมถึง gameplay เนี่ยไปใส่ไว้ในแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Steam ครับ Steam เนี่ยเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่โด่งดังไม่แพ้กันนะครับ แน่นอนว่าโด่งดังมานานแล้วด้วย ใครก็ตามที่อยากจะซื้อเกมหรือเล่นเกมคุณภาพสูงเนี่ยก็ต้องไปที่ Steam ถูกไหมครับ แต่ว่าก็แน่นอนครับ Steam ก็เป็นแพลตฟอร์มเช่นกัน ใครๆก็สามารถมาลงเกมของตัวเองในแพลตฟอร์มของตัวเองได้ Steam ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ บริษัท Red Zip Studio เป็นบริษัทน้องใหม่ที่มีประสบการณ์ทำเกมมาแล้วคือเกมเดียว นั่นก็คือ Dead Rails นั่นเองครับทุกคน ซึ่งถามว่าผมมั่นใจได้ไงว่าเออเกมไอของบริษัทเนี้ยไอ Red Zip เนี่ยทำไมมันถึงไม่ใช่บริษัทเดียวกันของ Dead Rails ใน Roblox กันล่ะ ผมอยากให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ครับ ระหว่างชื่อบริษัททั้งสองค่าย ทั้งใน Roblox และ Steam นั่นเป็นคนละชื่อกันครับ Dead Rails ของทาง Roblox จะมีชื่อว่า อาร์ ซี เอ็ม Gamer และใน Steam จะมีชื่อว่า Red Zip Studio ทั้งสองค่าย เพราะทั้งสองค่ายมันเป็นคนละชื่อกันอย่างสิ้นเชิง แต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองค่ายนี้มันเป็นค่ายบริษัทเดียวกันแล้วก็ผู้พัฒนาคนเดียวกันแค่แยกบริษัทกันทำไอ้นี้ผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าณที่นี้ ถ้าเกิดอนาคตข้างหน้ามีการเปิดเผยเนื้อหาของ dev ของทาง Dead Rails จริงๆ แล้วก็ผมต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค แต่ผมลองไปถาม Google Copilot มา และทาง Google ก็ตอบมาอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ผู้พัฒนาคนเดียวกันครับ เกม Dead Rails บน Roblox นั้นพัฒนาโดย อาร์ ซี เอ็ม Gamer ซึ่งเป็นผู้ใช้ชื่อ Rico Mirror ส่วน Dead Rails บน Steam นั้น เป็นเกมแนว Co-op Twin Stick Shooter ที่พัฒนาโดย สตูดิโอ Red Zip Studio ซึ่งเป็นคนละคนกันอย่างสิ้นเชิง แต่แม้กระทั่ง สอง เกมนี้จะมีธีมเกี่ยวกับรถไฟและซอมบี้เหมือนกัน แต่รูปแบบการเล่นก็คนละสไตล์ก็แตกต่างกันพอสมควรครับ แต่ถ้าคุณสนใจเรื่องไหนพิเศษ เช่น gameplay กราฟิก เนื้อเรื่อง ช่วยบอกผมเปรียบเทียบให้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับเอ่อ Google Copilot ที่ตอบผมมานะครับ แต่ก็ไม่ว่ายังไงถ้าเกิดเรื่องราวเกิดพลิกผัน แบบมีความลับเกี่ยวกับคนในองค์กรว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งสองเกมนี้มีเบื้องหลังเป็นคนคนเดียวกันนั่นก็คือคนคนนี้ที่เป็นผู้สร้าง Dead Rails ใน Roblox ขึ้นมาแล้วก็ ผมต้องขอพูดอีกครั้งหนึ่งอย่างมั่นใจเลยว่าผมต้องขออภัยก้มคำนับสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ วันนี้ผมก็จะลองมาเล่นเกม Dead Rails ใน Steam กันนะครับว่าเกมเนี่ยมันจะทำได้สนุกเท่ากับของต้นฉบับหรือเปล่าเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในเกม Dead Rails ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันดีกว่าว่าเกม Dead Rails ของแท้ใน Steam มันเป็นเช่นไรกันนะครับทุกคนนะ เราดู setting กันก่อนดีกว่าตั้งค่าอะไรได้บ้าง ก็ basic basic อะเนาะแล้วก็ กลับไปเรามา create เกมกันดีกว่านะ โอ้ยตั้งล็อบบี้ได้ด้วยแปลว่ามันเล่นหลายคนเนาะทุกคนเออใช่มันเกมเล่นหลายคนนี่หว่าลืม มี LAN มี public อ่ะ public แล้วกันอ่ะ คือโอ enter แล้วไงต่ออ่ะ มาตรงนี้ เก็บเหรอ enter อ่ะ enter นี่เก็บตรงนี้แล้วก็ไปเติมน้ำมันโอเค อุ้ยรถไฟไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยกระโดดไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน รถไฟ อ่ะวางไว้นี่ โหวนไปแล้วว่ะ เกมแม่ง Dead Rails เลยว่ะ ลงไปเก็บน้ำมันก่อน แล้ววางไว้นี่อ่ะ วางไว้ รีบขึ้นไปเก็บน้ำมันนะทุกคน เนี่ยซอมบี้อยู่นู่น ซอมบี้นี่นี่นี่โอ้ย อุ้ยแต่เกม ถามว่ามันไหมมันอยู่นะทุกคนนะ เออ อืม เก็บเก็บเก็บเฮ้ย มองด้านบนอ่ะ รถไฟก่อน เฮ้ยข้างบนมีของให้เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น แม่งสู้แม่งเล่นมุมมองของด้านบนยากกว่าทุกคน ไงอ่ะ X X O E โอเค เดี๋ยวตกรถตกรถเฮ้ยตกรถตกรถ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเกมมันแหลกจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเกมมันแหลกนี่นี่กู อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์นะเว้ยเฮ้ยห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะเว้ย ตาย เกมมันแหลกหรือว่าหรือว่าการ์ดจอไม่เชื่อมวะ เกมเนี่ยรู้สึกเหมือนยัง optimize มาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเออ รู้ไหมทุกคนการ์ดจอผมมาเท่าไหร่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แต่มันแหลกกับเกมแบบนี้เหรอฮะ ดู คือประสบปัญหาแรกคือ optimize มาไม่ดีนะเออ optimize นี่แบบ ห่วยมากการ optimize ของเขาอะ คือแค่ซอมบี้ไว้เยอะคือแบบแหลกแล้วอะเออ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะทุกคนนะเออก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเกม Dead Rails ใน Steam นะบอกเลยว่าเกมเนี่ยถ้าเกิดพูดแค่ เนื้อหาหรือ gameplay เนี่ยเกมเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยทุกคนนะ คือได้ feel คนละ feel กับ Dead Rails ใน Roblox เลยแต่ปัญหาใหญ่ๆใหญ่สุดๆเลยก็คือการ Optimize ของเกมครับ เท่าที่เห็นสเปคของผมแล้วใช่ไหมสเปคของผมเนี่ยมันไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะไม่ใช่แบบสเปคขี้หมาขี้หมานะแต่ว่ามันคือห้าศูนย์เจ็ดศูนย์การ์ดจอ สองหมื่นห้าพัน ซึ่งสเปคเนี้ยมันเล่นเกมพวกแบบ Battlefield เออ Stellar Blade ได้ลื่นๆนะแต่สำหรับเกมกากๆอย่างเช่น Dead Rails เนี้ย มันดันเล่นแล้วแหลกนะเพียงแค่ซอมบี้ผมมาแค่สิบตัวก็แหลกแล้วอ่ะ คือเกมเนี่ยก็เข้าใจแหละมัน demo มันยังไม่เป็นตัวเกมเต็มแต่ว่านั่นแหละทุกคนแหลกมาก ทำให้ผมเสีย self เลยการ์ดจอตั้งแพงแต่แหลกกับเกมแบบเนี้ยเออเสีย self สุดๆเลยนะทุกคนนะเออ ก็บอกไว้แค่นี้ครับทุกคนก็คือไปเล่นเกม Dead Rails ใน Roblox อ่ะดีนะทุกคนเออแต่ถ้าเกิดเกมนี้อัปเดตมาจนแบบว่า เออไม่มีการแหลกแล้วเนี่ยก็ใครสนใจทุกคนก็ถือเป็นอีกเกมหนึ่งที่ gameplay เนี่ยค่อนข้างแปลกใหม่คนสไตล์กับ Dead Rails ใน Roblox นะก็ถ้าเกิดเกมวางขายทุกคนก็สามารถลองไปจับจองเล่นกันได้พิมพ์หาง่ายๆแค่ Dead Rails ก็เจอแล้วทุกคนนะอ่ะขอสอบถามทุกคนถ้าเกิดทุกคนจะเล่นเนี่ยทุกคนจะเลือกเล่น Dead Rails ใน Roblox หรือใน Steam กัน ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า bye bye ครับผม
Pugreen Channel Pugreen Channel Pugreen Channel ในวันที่สายและโอบล้อมท้องฟ้า ก็สามารถแอบสู่ความรู้ไปออกจากความจริงแต่มันเพราะอะไรแต่มันเพราะอะไรเพราะฉันไม่รู้จักกับผู้เปลี่ยนฉันนั่นแหละ เพราะฉันไม่รู้จักกับผู้เปลี่ยนฉันนั่นแหละ และมีความใน รักไม่มีเป็นฉันอันความรู้สึกที่เราก็สูงแต่ว่านะแต่ว่านะมันก็ไม่ได้เท่าไหร่ pugreen channel pugreen channel pugreen channel ในวันที่สายลมโอบล้อมท้องฟ้า ก็สามารถพัดแต่คือความเหงาไม่ออกจากความจริงแต่มันเพราะอะไรแต่มันเพราะอะไรแต่มันเพราะอะไรเพราะฉันไม่รู้จักกับ pugreen channel แหละ เพราะฉันไม่รู้จักกับ pugreen channel แหละ ในวงความได้สายรักไม่มีเป็นฉันอันความรู้ที่ตีเราก็สูงแต่ว่านักแต่ว่านักมันก็ไม่แย่เท่าไหร่ แต่หัวใจ